สวัสดีค่ะ อยู่วัดโนนทรายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะคะมื้อนี้กา
เดี๋ยวเข้ามาก่อน ท้าทายท้าทายท้าทาย
มา
ท้าทายท้าทายมารวมกันก่อนรวมกันก่อน
ซุมบัดซุมมานะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ องค์พระใหญ่พี่น้องนะคะ อยู่ทางเข้าวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อสั้นวันดีนะคะพระคุณเจ้าเพิ่นก็เปิดโบสถ์นะคะ
เอาท้าทายใช่ไหมมาถ่ายรูปก่อนใครลงเฟซไปให้คนเบิ้งทางไกล
ให้ได้เข้าไปกราบสักการะนะคะ องค์พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในโบสถ์พี่น้อง
มาใช่ไหมมาถ่ายรูปแล้วใคร
นะคะ
ขอ
ลงเฟซ
อ่าสมบัติสมมานะคะ
ปัจจุบัน
ที่สวนพระบาทสวน
ส่วนไปได้
โอ้หลายหลาย
มาแม่
หลายหลายหลาย
นะคะ
หลายคือป้า
ไอ้บอบัตรกันถ่าย
เดี๋ยวเข้ามาโมกัน
มาที่สอนเสียมา
นะคะ ก็จะ
นี่แบบนี้นะ
สมบัติสมมาบ่ว่าจะเป็น
หลายหลายหลาย ถ้าลงเฟซดูมาแพ้มานำกัน
องค์ตัว
หลายอยู่ น้อยมาไหมมัดบอกอิ่วเข้ามาไหม
นะคะ อ่า
เดี๋ยวให้
ถ่ายรถ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวมัดจะเอา
นะคะ แล้วก็
แม่มาหนูนั่งตรงนี้ได้ไหมเตี๋ย
มาได้สิคะ นะคะ พี่น้องคะ
มัดลูกเอาที่จี
นี่จากแรกที่ปล่อยมาถ่ายรูป
เอ้า หนูไปได้ลูกแก้วมาจากไหนคะ
เนี่ยพยักอะไรสด